แนะนำร้านอาหารซีฟู้ดสดใหม่ ราคาดีงาม บรรยากาศดี ร้านติดริมทะเลที่นี่ร้านป๊าดำซีฟู้ดอยู่อำเภอศรีราชา
กับ
จังหวัดชลบุรี ร้านมีเมนูให้เลือกเยอะมาก เมนูแนะนำก็เยอะ น่ากินไปหมด เราเลือกเมนูอยู่นานมากสั่งอาหารได้
พอสั่ง
รออาหารไม่นาน แป๊บเดียวอาหารก็ทยอยมาเสิร์ฟ ที่สั่งไปก็จะมีแกงส้มไข่ปลาริวกิวหน่อไม้ดอง รสชาติแกงส้มเปรี้ยวเผ็ด หอยลายผัดพริกเผา ร้านผัดมาได้อร่อยมาก รสชาติดีกลมกล่อมหมึกน้ำดำจานนี้สีดูน่ากลัวนะ
หมึก
แต่จริงๆแล้วอร่อยมาก เค็มหวานได้กลิ่นพริกไทย อร่อยกำลังดี ปลากระพงราดน้ำปลาเราว่าเมนูนี้ทอดปลาแห้งไปนิด
ปลา
แต่น้ำซอสราดอร่อยเลยอาหารอร่อยวิวดี
อาหาร
ร้านบรรยากาศดีมาก ราคาโอเคไม่แพงทานครั้งแรกติดใจเลย
มา
วัตถุดิบคุณภาพดี ส่งตรงมาจากทะเลบรรยากาศดีด้วย
วันนี้
ฝนไม่ตก นั่งชิลโซนริมทะเลได้สบาย ร้านป๊าดำซีฟู้ดเปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มร้านหาไม่ยาก
ร้าน
อยู่แถวเซ็นทรัลศรีราชา ถ้าใครมาทานอาหารที่ร้านป๊าดำซีฟู้ด ถ่ายรูปเช็คอิน เปิดโพสต์เป็นสาธารณะ รับส่วนลดไปเลยค่าอาหาร ห้าเปอร์เซ็นต์
มาตามรอย
ความอร่อยกันได้ รับรองไม่ผิดหวังกับร้านป๊าดำซีฟู้ด